สมเด็จพระบรมศาสดาของข้าพเจ้าตรัสไว้ว่าไม่มีความสุขใดเสมอด้วยความสงบ ความสุขชนิดนี้สามารถหาได้ในตัวเรานี่เอง ตราบใดที่คนยังวิ่งวุ่นแสวงหาความสุขจากที่อื่นสิ่งอื่น เขาจะไม่พบความสุขที่แท้จริงเลย คนได้สร้างสรรค์สิ่งต่างๆขึ้นเพื่อล่อให้ตัวเองวิ่งตาม แต่ก็ไม่เคยตามทำการแสวงหาความสุข โดยปล่อยใจของตนให้ไหลเลื่อนเปื้อน ไปตามอารมณ์ที่ตนปรารถนานั้น เป็นการลงทุนที่มีผลไม่คุ้มเหนื่อย
บทบรรยายธรรมที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงอ่านด้วยพระวิริยะ เพราะทรงตระหนักดีว่าการให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง ข้าพระพุทธเจ้า บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัดน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ